อะไรหรอ ถามจริงเลยนะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ต้าห์อู๋โคตรหล่อเลย
หลิวโคตรน่ากลัวตอนฉันลงเว้ย เอาขอโทษ ตอนฉันลง ทำไมรู้ปะ
สวัสดีคร
พอกัดปุ๊บอะมันมันหล่นไปนิดนึงเว้ย
บ
ว่ำแหละ
ไฮ สวัสดีครับ
เฮ้ยมันได้เหรอวะ
อันยองสวัสดีครับ สวัสดีหนึ่งพันหนึ่งร้อยหูยังไม่นอนกันหรอหนึ่งพันสี่ร้อยสวัสดีทุกคนเลยครับ
โหลไหม
สวัสดีครับสวัสดีนะไดมอนด์
อ๋อได้ได้ได้
เชียร่าสวัสดีครับ
แป๊บนึงนะ
สวัสดีฮะ
โอเค
อโยสวัสดีครับ อ๋อวันนี้เป็นไงสนุกไหมครับ
พี่มิกกุญแจบ้านไอ้กุญแจรถนี่อยู่ไหน
วันนี้สนุกไหมฮะ
เปิดประตู
วันนี้สนุกไหม
เปิดเปิดให้หน่อยเปิดประตู สวัสดีครับทุกคนนะครับผมก็หวังทุกคนจะสนุกกับโชว์ Lazada นะครับผม อะไรนะ
เหนื่อยไหม
อ๋อ
ไม่เหนื่อยตาเต็มอะไรตาไม่เต็ม
ตอนแรกเอาจริงว่าตอนแรกเหนื่อยเว้ยแต่พอเหมือนแบบ enjoy กับเพื่อนมันสนุกอะตอนเพลงท้ายๆอะสนุกมาก
ใช่ สนุกมากตาอะไรตาเต็มอะไรตาไม่เต็มนะ
อันนี้ตื่นมาก็ตางีเลย
ตื่นมาก็ตาเป็นสีเทาเลยไอโน่ไอโน่ทำ เออ
วิธีการคืออดนอน นะ
กินยาฟาวิพลาเวีย ฟาวิอะไรนะ
ก็คือต้องเป็นโควิดก่อน
เออ ก็อด
ถึง
ฝากบอกป้าลาล่าหน่อยค่ะ
ข้างนอกไม่มีที่พี่
ป้าลาล่าครับสวัสดีครับ โอ้ยหนูอย่ากัดการแมว รักกันมีอยู่แค่นี้
จะจอดตรงไหน
คืออุ๋ยจะบอกว่ามัน มันมัน successful มากๆเลยแบบมันเติมเต็มมากๆเลยอ่ะเราได้เต้นเพลงที่หนึ่งในใจของเธอแล้วก็มูเตลูด้วยแล้วคือที่หนึ่งในใจของเธออ่ะ feel ตอนนั้นมันเหมือนเรา feel มันส่งกันมากเลยเนาะ
ใช่มัน impact มากเว้ยทุกคนคือตอนนั้นแบบความรู้สึกมันแบบ
อืม
มันไม่มีมันไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆแล้วที่จะได้เต้นแบบที่หนึ่งในใจด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใจหายเนาะ
หายใจมากเลยตอนเนี้ย ใจหาย
แต่วันนี้เราก็ขายรออยู่นะ
หายรอวันนี้หายรอ
เราไม่ขายแปลกเลยนะไอดอลเกมเนี่ยขายรอเลย แต่เราอบอุ่นนะ
อบอุ่นนะร้อน <laughs> ร้อนไม่ได้อบอุ่น
แต่ชอบเอ้ยแมวหรือลิงเนี่ย
เพลงน้องเพอมากเพลงน้องภูมิ
วันนี้เก่งมาก เพลงดีนะ เพลงน้องภูมิอิมแพคจังวะ
แต่เพลงเราล่ะ
เพลงเราก็อิมแพค
อารีนา
เมืองทองนาทีอ่ะโอ้โหโอ
อันนี้โอ้
ย ไอโน่โอ้โหตายละ
ย โอ้ย
แล้วเหยียบหน้าเพื่อนด้วยเร็วมาก
อะไรนั่น
ดูมันดูมัน มีคนโทรมา
ไม่มี
เอออ๋อ
เรารักกัน สวัสดีน้องสกายนี่ดูเราร้องไห้ผิวใช่ไหม
อันนี้คือคนไปดูเขาจริงๆปะ
น่าจะเอ็กต้าป่ะ แฟนคลับก็ successful เหมือนกันนะดีใจมากที่ได้เห็นมูเตลูครบหกคน เออแล้วมูเตลูคือจะบอกว่า เราถ่ายแค่สองครั้ง นะฮะ เราแบบ
เหนื่อยฮะแต่ว่าเห็นทุกคนมีความสุขกับโชว์ก็โอเคละ
แต่ว่าผมชอบนะมีคนบอกว่าหัวแดง
บักหัวแดง
เออไอ้บักหัวแดงทำเหมือนคิดมาแล้วอะ
ฮัลโหล
ฟังเพลงน้องภูมิเพลงน้องภูมิดีมากผมยังฟังแล้วผมยังอึ้งอยู่เลยอะ
หวยเอ้ยไม่
มุยสมุยอู้อู้อู้
โอ้แกมาละ
แกมาแล้วเหรอ โอเค ไปละ ภูมิใจ ใช่ นี่น้องก็ปอกไปแล้วเรียบร้อยน้องจูงสวัสดีเอ้าเราไม่ได้อยู่ในบ้านเหรอจุง สวัสดีดูเซฟเฮาส์ด้วยนะ จุงดูพี่ยังจุงมันสนุกมาก สนุกมา ดำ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 มีคนตามหัวแดงเต็มเลยดีใจอ่ะ ขอบคุณนะครับที่แบบตามกันอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอาเย็นน้องอาบน้ำ ถ้าเธอได้รู้คงจะดีถ้าเธอคิดมาคงจะดี อุ๊ยแก๊ปมานะครับเดี๋ยวผมไปรับแก๊ปก่อนนะทุกคน ขอบคุณที่ทุกคนชอบนะครับก็ อิ่มใจ เจอกันเร็วๆนี้นะฮะ บ๊ายบาย ตามตั้งแต่หัวดำเลยค่ะรักๆเหมือนกันครับ ชี้แสงสู้ๆนะฮะ